สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบสุรัตน์รถขุดโคกหนองนาครับผม พามาชมผลงานของเราช่วงสายๆ ครับผม กับการขุดโคกหนองนาครับ กับการทอยดินลงสระครับผม คือแปลงนี้ไม่มีที่โยนดินครับ พื้นที่คับแคบครับ ก็เลยท่านเจ้าของแปลงให้เราโยนดินลงมาเนี่ยผมเนี่ย ลงบ่อเก่าครับ นี่ โอ้ น่าจะปลาเยอะครับผมเนาะ นี่ฮะ พื้นที่ 3 ไร่ของท่านก็มีมาโดนตรงสระเก่าด้วยครับ เลยเจ้าของแปลงเลยบอกว่าเอาลงนี้ครับผม แล้วก็ทำเป็นสระใหม่ขึ้นมาแล้วกันครับ ตัวนี้ก็คือปิดเลยครับเนี่ยฮะ ดึงมวลดินทั้งหมดนี่แหละครับ ทั้งสองบ่อครับ อันนี้บ่อที่ 1 ฮะ แล้วก็บ่อที่ 2 ตรงต้นนี้ฮะ โยนลงมานี่ให้หมดเลยครับ ก็ปั้นโคก เพราะว่าสถานที่ท่านแคบครับ ปั้นโคกไม่ได้ครับ ต้องเอาดินมาทางนี้แหละครับ ก็เลยพามาชมผลงานของพวกเราช่วงสายๆ ครับ กับเจ้า XCMG XE 215C ครับ สุรัตน์ค้าข้าวครับ กับเจ้า SK 200 SM ครับ โกเบลโก้ อาจารย์เจตครับ ฝั่งนู้นครับ ตอนนี้ขมักเขม้นกันครับผม วันนี้น้องๆ น่าจะเซื่องซึมนิดๆ เมื่อคืนน่าจะหนักกันครับ นี่ฮะ ดึงดินลงสระกันแล้วครับ พรุ่งนี้เช้าน่าจะได้ปักแปลงครับ ปักแปลงฝั่งนี้ฮะ ปักอีกบ่อนึงครับผม ช่วงเช้าน่าจะได้ปักอีกบ่อหนึ่ง แล้วก็ทำการขุดต่อครับ อาจจะได้ย้ายครับสักคันหนึ่งพรุ่งนี้ครับ น่าจะได้ย้ายครับ ตอนเย็นน่าจะได้ย้ายคันหนึ่งครับ ไปที่สูงเนินครับ พอดีเมื่อกี้เพิ่งไปคุยงานกับท่านนายก อบต. สูงเนินครับ เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับผม เมื่อกี้ได้เข้าไปพบท่านครับ โอ้ ท่านน่ารักมากเลยครับ ท่านก็เอ็นดูเราอยู่ครับผมเนาะ ก็ฝากเนื้อกับฝากตัวกับท่านไปแล้วครับเนาะ ไปทำงานกับสูงเนินอยู่เก้าแปลงครับผม กับโคกหนองนาโมเดลครับ ท่านบอกให้เราทำทั้งหมดเลยแหละครับเนาะ ก็ได้คุยกับช่างเรียบร้อยครับ ช่างก็ใจดีครับผมเนาะ ทีมช่างใจดี แล้วก็พัฒนากรของสูงเนินก็ใจดีครับผมเนาะ ใจดี น้องๆ ทุกคนน่ารักครับ ใจดีทุกคนด้วยครับ ก็เราก็น่าจะได้ไปเริ่มทำงานพรุ่งนี้ครับ พอดีครับ ไปบ้านอาจารย์เจตครับ เพราะว่าอาจารย์เจตนี่อยู่ที่สูงเนินครับ เป็นคนสูงเนินครับ ได้กลับบ้านเก่าครับผม ได้ไปทำงานที่บ้านตัวเองสักที ตำบลตัวเองสักทีครับ ฝากชื่อไว้กับหลายอำเภอแล้วก็หลายตำบลมาแล้วครับ จะได้มาทำงานที่ตำบลตัวเองสักทีครับผมเนาะ นี่ฮะ มาดูผลงานของพวกเรา ตอนนี้เจ้า SK 200 SM ครับ อาจารย์เจตก็กำลังโยนดินมาตรงนี้ผม เพราะว่ามันไปไม่ได้จริงๆครับ ต้องโยนรอบสองรอบเลยครับเนี่ย ปัญหาของพวกเราคือการโยนดินหลายรอบครับ ก็ขุดรอบแรกครับเนี่ย ขุดแล้วก็โยนดินมานี่ครับ แล้วก็ต้องมายืนตรงนี้โยนไปนี่ต่อ โยนสามรอบครับ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาครับ มันเป็นปัญหาหน้างาน แต่ไม่ใช่ปัญหากับพวกเราครับผมเนาะ พวกเราทีมงานสุรัตน์ขุดโคกหนองนาทำได้ทุกอย่างครับ งานหนักงานเบาเราเอาเราสู้ครับผมเนาะ น้องๆนี่คืออายุยังน้อย แต่ว่าสู้งานครับผม บุคลากรของพวกเราหรือว่าทีมของพวกเรานี่คือ ของแท้แน่นอนครับ แข็งแกร่งครับผม ไม่ธรรมดาครับ นี่ครับผม เราโยนสามต่อครับ จากตรงนี้ฮะ หนึ่งครั้งมาตรงนี้ครับ แล้วก็สองครั้งมาวางนี่ครับ แล้วก็ตั้งสามครั้งครับลงบ่อครับผม นี่แหละครับหน้างานพวกเราไม่ใช่หมูครับผม เป็นเนื้อติดกระดูกครับงานนี้ ไม่หมูครับ นี่ นิ่มครับผม สบายสบายครับ วันนี้บรรยากาศดีครับผม ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ครับ เหมือนพายุจะเข้าครับหลายจังหวัดครับวันนี้ แต่ว่าของเราน่าจะเย็นๆ น่าจะฝนนะครับวันนี้ ตามที่ดูทีวีมาครับ น่าจะฝนครับวันนี้ นิดๆหน่อยๆก็ยังดีครับ อย่าเยอะครับเนาะ แต่ว่าแปลงตรงนี้ไม่น่ามีปัญหาเรื่องของการทำงาน เพราะว่ามันเป็นที่โนนครับ ที่สูงครับ เป็นที่สวนครับผม เป็นสวนฝรั่งของท่านครับ นี่ฮะ วันนี้น่าจะต้องหาแหมาหว่านปลาแล้วครับ ตรงนี้ มาดูมุมนี้ครับ ชั้นล่างนี้คือจะเป็นดินเหนียวเลยครับผม ผมว่าบ่อนี้ถ้าทำแล้วมีน้ำเต็มบ่อเลยก็สวยงาม เพราะว่าไม่มีพังทลายของดินแน่นอนครับ เพราะว่าเป็นดินเหนียวทั้งหมดเลยครับเนี่ย ดินเหนียวเลยครับ ดินเหนียวแต่น่าจะไม่ดานครับ ดินเหนียวน่าจะไม่ดาน ดินอย่างนี้ฮะ เนาะ ตรงนี้ที่ว่าโมเดลเขาวางช่างวางบ่อใหญ่ก็เพราะว่ามวลดินมันจะอยู่ที่ได้ที่บ่อครับ หมายถึงว่าบ่อเนี่ยหนึ่งบ่อ 1,400 คิว แล้วอีกบ่อนึงก็ 1,300 คิว เพราะว่าคลองไส้ไก่เขาไม่มีครับ แล้วมันเลยต้องใช้ แบบบ่อใหญ่ครับผมเนาะ เพราะว่าคลองไส้ไก่เขาไม่ยาวครับผม นี่ฮะ ก็ใช้รูปแบบบ่อที่ใหญ่แล้ว เอามวลดิน คือว่าขุดเอามวลดินในบ่อครับ ได้ที่สุดคือบ่อ ได้มวลดินในบ่อ คลองไส้ไก่เลยมีน้อยครับ ถ้าแปลงไหนที่มีบ่อเล็ก เขาก็จะทำ แล้วมีพื้นที่เขาก็จะวางคลองไส้ไก่เยอะ มวลดินก็จะมาอยู่ที่คลองไส้ไก่ครับเนาะ ช่างเขาก็มีความสามารถในความคิดพลิกแพลงของสถานที่บริบทพื้นที่ทั้งนั้นนะครับผมเนาะ นี่ครับ วันนี้สองทหารเสืออยู่ร่วมกันครับ ห่างหายไปคนหนึ่งครับ อาจารย์ไมค์ครับ กับเจ้าคูโบต้า U55 ครับ วันนี้ลาอีกแล้วครับผม เพราะว่าเพลีย เมื่อวานให้ไปบินเดี่ยว ที่ตำบลห้วยสำราญวันเดียว บอกกลับมาว่าเพลีย น่าจะพลิกเยอะไปหน่อยครับเนาะ ก็เลยเพลีย ให้พักผ่อน 1 วันครับ พรุ่งนี้จะให้ไปเก็บงานแต่เช้าของบ้านท่านผู้ใหญ่อรรถกรครับ บ้านท่านประชาก็เหลือแค่นั้นนะครับ ก็น่าจะจบแล้วครับ แล้วก็มาช่วยกันฝั่งนี้ครับ ช่วยกันเคลียร์ริ่งดินครับผมเนาะ น่าจะได้ช่วงเย็น น่าจะวัดแปลงเสร็จก็จะได้ย้ายสักคันนะครับ ย้ายเจ้า SK 200 SM ครับ กลับบ้านเกิดครับผม ปล่อยให้อาจารย์ปอนอยู่นี่แหละครับ ทีนี้เราก็จะได้อำลาสองชั้นสักทีครับ จะได้ไปทำงานที่ลำดวนแล้วก็ชุมแสงสูงเนินครับ สองชั้นจะปล่อยไว้ก่อนครับเนาะ อยู่สองชั้นมาเกือบ 2 เดือนแล้วครับ อยากเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ ไปหากินที่อื่นบ้างกันเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ทีมงานสุรัตน์รถขุดโคกหนองนานะครับเนาะ ทีมงานรถขุดมืออาชีพครับ น้องๆ ก็ขมักเขม้นนะครับช่วงนี้ ลุยกันก่อนครับ สู้ครับ ก่อนช่วงที่ฝนยังไม่ตกก็สู้ๆ กันก่อนครับเนาะ ให้ได้งานเยอะที่สุดครับผมเนาะ คลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ